นักปราชญ์กล่าวไว้ว่า นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว หมายถึงว่าคนเรา เมื่อเจอปัญหาวิกฤตมากๆนี่แทนที่จะ ตีโพยตีพายร้องแรกแหกกระเชิญนี่นะลองนิ่งๆจะดี นิ่ง เพื่อดูใจตัวเองและสงบแล้วความวุ่นวายทั้งหลายที่มีมันก็จะค่อยๆจะมาลายที่มากก็จะหายที่ร้ายก็จะกลายเป็นดีได้นะ เพราะว่าพอนิ่งสงบแล้วนี่ใจเรามันจะมีพลังในการแก้ปัญหาทั้งหมด ยิ่งคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง ท่านสอนไว้ว่าเวลามีปัญหาและอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะ ให้ใจใสๆอย่าใจเสีย คือให้ใจอยู่ในบุญก่อนอย่าใจขุ่นให้ใจใสๆ ถ้าใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ เมื่อใจหยุดที่ฐานที่ 7 ก็จะสำเร็จอย่างสบายๆอันนี้หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตาสอนเอาไว้ นั่นก็คือถ้าใจขุ่นๆอะไรมันก็วุ่นไปหมดอะ ถ้าใจใสๆโอ้เดี๋ยวสมบัติใหญ่ก็ดีสิ่งดีๆก็เกิดขึ้น การที่จะใจผ่องใสใจไม่ขุ่นมัว ก็ต้องมีวิธีการฝึก เบื้องต้นก็คือหาโอกาสเข้าไปฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ ดังวันนี้หัวข้อบุญญกิริยาวัตถุ10ประการคือบุญที่เกิดจากการฟังธรรม ว่าเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างนะฮะ โอ้ คนเรานี่นะ จะทำทานได้จริงๆแล้วนี่ต้องได้ฟังธรรมนะ จะรักษาศีลจะนั่งสมาธิมีจิตศรัทธาไม่เกิดความเลื่อมใสไม่ได้เกิดแรงบันดาลใจนะโหยจะให้ทำบุญทำทานเขาไม่เอาเพราะเขาไม่รู้ จะให้รักษาศีลก็ไม่รู้ว่าศีลดียังไงจะให้นั่งสมาธิไม่รู้ว่านั่งสมาธิดียังไงใช่ไหมล่ะ นั่นคือว่าเราต้องหาโอกาสไปฟังธรรมเรื่อยๆมีเศรษฐีที่เข้าวัดเราเนี่ย มาแรกๆนะก็เห็นสิ่งก่อสร้างใหญ่โตโอฬารมีคนเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เชิญมาเป็นประธานกฐินประธานว่าป่าก็ทำแต่ทำไม่ได้เรียกว่า ประมาณว่าไม่ได้เต็มใจทำไม่ได้ศรัทธาเต็มที่ในการที่จะควักปัจจัยในการก่อสร้างอะไรนะ เรียกว่าบางทีขอมาเป็นประธานดูก่อนเนี่ย คือยังไม่ได้มีศรัทธาอะไร แต่พอมาบ่อยๆมาทำอะไรมาฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ฟังธรรมจากหลวงพ่อเข้าใจอุดมการณ์เป้าหมายปณิธาน แล้วก็ข้อดีของการทำทานอ้าวเขาก็ถึงต้องจึงเริ่มทำทานทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มากขึ้นมากขึ้น จากไม่เคยรักษาศีลก็รักษาศีลจากไม่เคยนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิถามว่าทานศีลภาวนาเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการที่ได้หาโอกาสฟังธรรมนั่นเอง ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราอยู่ในยุคนี้ข้อมูลข่าวสารนี่เยอะมากเลยนะอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ YouTube ต่างๆนี่ข้อมูลธรรมะหลวงพ่อหลวงปู่องค์ไหนมีนี่ไปโหลดมาฟังเถอะ แม้อาตมาก็ยังต้องฟังเลยนะฟังทั้งหลวงปู่ทั้งหลวงพ่อทั้งหลวงปู่วัดนั้นวัดนี้ชอบฟัง ฟังแล้วใจสงบใจสบาย อานิสงส์ในการฟังธรรมเนี่ย เป็นยังไง หนึ่งละ เราจะได้ฟังในเรื่องที่เราไม่เคยได้ฟังได้ยินได้ฟังในเรื่องที่เราไม่เคยได้ฟังสองแม้ได้ยินได้ฟังแล้วนะเป็นการทบทวนความรู้ความไม่จำของเราให้แจ่มแจ้งมากขึ้น สามได้คลายความสงสัย คลายความสงสัย แล้วก็ จิตผ่องใส พอจิตส่องใสแล้วก็ มันเกิดบุญอ่ะความผ่องใสแล้วก็เกิดเป็นบุญบุญที่ว่าโอ้ อยากจะละชั่ว อยากจะทำดี อยากจะนั่งสมาธิอยากจะไปโอ้เอาแล้วงานนี้มีบุญอะไรที่คิดว่าเป็นบุญก็เอาแล้วงานนี้ทั้งบุญกิริยาวัตถุ10ประการ ทั้ง10ข้อนั่นแหละก็อยากจะทำให้ครบ เพราะเกิดจากการฟังเรื่องดีๆนั่นเองหาโอกาสไปฟังเถอะ แล้วก็ในช่วงที่ใจเราตกใจเรามันม่วงหมองเนี่ยนะแทนที่จะไปออกกำลังกายหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงเข้าคลับนะยิ่งแล้วไปใหญ่เลยฮะอย่างเช่นมีปัญหามากเนี่ยไปดื่มเหล้า เล่นการพนันให้คลายเครียดยิ่งเครียดหนักไปอีก ให้คลายกลุ้มก็ยิ่งกลุ่มหนักเข้าไปอีกแล้วทำไงลองไปฟังธรรมดูสิในช่วงที่ใจเราหงุดหงิดงุนง่านนี่แหละ เพราะว่าช่วงฟังธรรมเนี่ยไม่ถึงกับนั่งสมาธินะโยมนะก็คือนั่งเฉยๆนั่งฟังแต่ถ้านั่งสมาธิโอ้โห มันจะเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องในการที่ให้เป็นสมาธิก็เลยต้อง โอ้ฟังธรรมก่อน เขาเรียกว่าช่วงที่ใจเกิดกามวิตกพยาบาทวิตกหรือว่าวิหิงสามิตกหรือว่าใจที่มีนิวรณ์ครอบงำมากๆหาโอกาสไปฟังธรรมเถอะโยม แล้วเวลามีพระมีเจ้ามา พระสงฆ์องค์สามเณรมาเทศน์เราก็เอาหาโอกาสฟังธรรมแม้จะเป็นภิกษุสามเณรบวชใหม่ก็ฟังเถอะ น้อมเข้ามาปฏิบัติแล้วจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ขณะเทวดายังต้องลงมาฟังธรรมเลยนะฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประจำเพราะเขาไม่นั่งสมาธิเขาฟังปุ๊บบรรลุธรรมปั๊บทันทีเลย นี่ มหาเศรษฐีในสมัยก่อนอนาถบิณฑิกาเศรษฐี หรือวิสาขามหาวสิกาล้วนได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจึงกล้าตัดสินใจในการสร้างมหาทานสร้างวัดสร้างวาอาราม ดังนั้นพวกเราเป็นลูกหลวงพ่อผู้รักในการสร้างบารมี แล้วก็เป็นพุทธบริษัททั้งหลายก็ควรหาโอกาสฟังธรรมกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอจะเป็นพลวปัจจัยให้เราได้เข้าถึงสวรรค์เข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการขอเจริญพร